ไปนอนบ้านอาร์ตใช่ไหม
อืม
นั่นแหละก็คือจะไปกรุงเทพกัน
ไม่ไป
ไม่ได้ไป
อืมนอนเฉย
นั่นแหละแต่ไอเด็ดไม่รู้เว้ย
ดมดมดม
แล้วไอเด็ดอ่ะจะมานอน จะจะมานอน เหี้ยแม่ กลิ่นมาเลยว่ะ
หลอนผีหรือหลอนตดดีอ่ะ
เต็มตดทำไมเนี่ย ช็อตฟิวจัด
อ่ะต่อดีต่อ
อ่ะต่อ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 
ไอเด็ดอ่ะ จะมานอนบ้านไอเกฟเว้ย
อืม
เลยมาหาไอเกฟ
แต่มันไม่รู้ว่ากูไม่อยู่บ้าน
เออวัน เออไม่รู้นะมันหาไอเกฟโดยไม่รู้ว่าไอเกฟอยู่บ้าน
อืม
มาถึงหน้าประตูบ้านแล้ว วันนั้นเป็นวันศุกร์ตอนปัน
เฮ้ยเหี้ยว่อง
ประมาณตีสามตีสี่อ่ะตี
เดี๋ยว
เอาต่อต่อต่ออ่ะตีสามตีสี่
สามตีสี่
ไอ้ยังดู อ่า
เหี้ย
เอ้ยมัน
เหี้ย
มันมาหาไอ้เกฟ
พอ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 อ่ะเข้าเรื่อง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 
มาหาไอ้เกฟตอนตีสามตีสี่ใช่ไหม
อืม
อืมแล้วทีนี้ มันก็เปิดโทรศัพท์ดูเหมือนไอ้หลุยทักมาบอกว่าไอ้เกฟอะไปนอนบ้านอาร์ต
อืม
แล้วก็กำลังจะออกแล้ว ย่าไอ้เกฟอะเหมือนเรียกเว้ยอยู่อยู่ตรงหน้าระเบียงบ้านอะบ้านไอ้เกฟอะ แต่ว่าไอ้เด็ดอะ ไอ้เด็ดอะยังอยู่หน้าประตูบ้านอยู่ยังไม่ได้เข้าไป
อืม
มันกำลังจะ แงะประตูแต่ว่าเอากุญแจออกก่อนแล้วนั่นแหละแล้วย่าก็เรียกเด็ดมาทำอะไรลูก ตอนนั้นไอ้เด็กก็ยังไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตอบ
อันนี้คือวันไหนที่เด็ดไปอ่ะ
วันศุกร์ตอน
คืนที่ย่ากูตายอ่ะ
เช้ามืด
เออ
ใช่เหรอ
เออ
ใช่คืนคืนที่ย่าไปตาย
เออ
ตายแล้วนะ
เออ
คือตายแล้วแล้วเด็กก็ไปหา
กู
ยังไม่แน่ใจว่าตายยัง
ไม่แน่ใจแต่ว่า
อ๋อยังไม่แน่ใจ
ย่าเดินไม่ได้
ใช่ย่าย่าเดินไม่ได้
ย่ากูเดินไม่ได้
ย่าเดินไม่ได้ย่านอนได้อย่างเดียว
แต่วันนั้น
ใช่เหรอ
เออ
ปกติอะ
อ๋อ
ย่าแก่แล้ว
เพราะย่าย่าผอมแห้งแบบว่า
ติด
ย่า
หนัง
กระดูกอ่ะ
ติดเตียง
เออติดเตียง
ติดกระดูกอ่ะเออ
อืม
แต่เด็ดไปแล้วเด็ดเจอย่าอยู่ตรงระเบียง
ติด ใช่
มันไม่สงสัยเลยเหรอ
แล้วก่อนจะออกจากระเบียงคือมันต้องไขประตูสองชั้นอะออกมา
เออ
เออแล้วแบบยืนรอแล้วย่าก็มายืนรอตอนนั้นตอนประมาณตีสามตีสี่อะ
อืมใครจะมายืนอะ
แล้วก็คุยกับไอเด็กปกติไอเด็กก็ ไม่รู้เรื่องเลยก็คุยกับปกติมาหาเกฟครับแต่ผมจะไปแล้วเกฟนอนบ้านเพื่อน
อืม เสียงใครเดินวะ
และ
เดียใหญ่ อุ้ย รถรถรถ
เจอตอน
โคตรหลอน
อ่ะเราก็
แล้วก็คุยใช่ไหมแล้วทีนี้ย่าก็บอกว่าเออขับรถดีๆนะ
อืม
กูตามเขาจะดีอยู่
เออหูตาไม่ค่อยจะดีอยู่ คือคำนี้แบบเหมือนเป็นแม่เด็กพูดใช่ไหมคุยกับย่าไว้
เออถ้าก็คุยกับยาก
อืม แล้วทีนี้เด็กก็ขับรถออกไป แล้วทีนี้ได้ข่าวตอนเช้า
ตอนเช้า
คือเด็กก็มาโรงเรียน นั่นแหละได้ข่าวตอนเช้าว่าย่าเก็บเสีย ไอเด็กก็ตกใจโทรหาเก็บตอนนั้นกูก็งงเว้ยย่าเก็บเสียตอนเช้าก็ไอ้เก็บอยู่ไหนวะส่วนเก็บว่าไปนอนบ้านอาร์ตแล้วก็กำลังเลี้ยวรถกลับบ้านเนี่ยฮะ
อ่า
อืม ไอ้เด็กก็แบบเก็บไว้ในใจอ่ะก็เหมือนไปตัดแว่นที่กรุงเทพ ขากลับกลับมาปุ๊บ ก็ไปหาเกฟเลยย่าเสียกี่โมง ก็ปู่ก็เหมือนจะบอกว่าย่าเสีย
เขาตื่นตื่นมาตอนตีสี่แล้วเจอหน้าเคลียร์ก่อนแล้วพอตื่นมาย่าก็ไปแล้ว
คือ อืม อืม
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าแต่ว่าก่อนก่อนที่ปู่จะนอนก็ได้ยินเสียงย่านอนกรนอยู่
อืม
อืมแต่คือย่าไม่ตายประมาณตีหนึ่งมั้ง
อืมตีหนึ่งสองแล้ว
เออ นั่นแหละแล้วคือย่าไอไอเด็กก็แบบใจหายเลย เชี่ยเด็กเจอดีเข้าให้แล้ว ตอนนั้นแม่งเล่ากันอะที่งานศพ
โอ้โห
โอ้โหแล้ว
เล่าในงานศพอะ
กูขนลุกอะเชี่ยขนลุกจริง
ปู่ไอ้ปู่ก็บอกเด็ดว่าเนี่ยเด็ดเจอย่าคนแรกเลยนะ
อืม
จริง
ยังไม่เจอเลย
ลูกหลานแท้ๆยังไม่เจอ
มึงคิดเอาแล้วกันกูอะไม่เคยเชื่อกูเชื่อกลางๆตอนแรกกูเชื่อแล้วว่ามีจริงกูแค่ไม่เคยเจอ เพราะไอ้เหี้ยเด็ดไอ้เหี้ยเด็ดมันไม่ใช่คนที่แบบอยู่ดีๆจะมาหลอกกูเออ
ตอนแรกก็กู
เหรอ
เชี่ยโคตรหลอน
แล้วมันเอาเป็นเรื่องเป็นราว
ยากดีครับ นี่เชื่อขนาดกูเชื่อนะ เชี่ย
อะไร อะไร
งานเสร็จยังไงงานเสร็จยัง
เห็นแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ยกลับบ้าน
ไอ้เหี้ยเลย
ชื่อแหวน
เหี้ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเชี่ยไม่เคยเจอ
มีมีเรื่อง
เชี่ยจะมันต้องตัดเส้นนี่อีกไอ้เหี้ย
มึงเคยเจออะไรเหรอ
ไอเด็กจำได้เกมได้ใช่ไหม
จำได้มันไปบ้างบ่อยอะไร
คือคือ
ปิดอยู่
ไปเหมือนลูกอะไปเหมือนลูกเหมือนหลานคือไอ้เหี้ยเด็ดชอบเปิดประตูบ้านอะไปหาไอ้เกลอะตอนตีหนึ่งตีสอง
กูให้กุญแจบ้านมาแล้ว
ให้กุญแจบ้านมา
เมื่อก่อน
คือลูกลูกอีกคน
แล้วแบบ ดึกๆอะตีหนึ่งตีสองก็เปิดกุญแจเข้าบ้านมานอน
มันบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอก่อนนะเข้ามาเลยมันก็เปิดประตูเข้ามา
เออ
ลูกอีกคน
เนี่ย แล้วก็บ้านตัวเองไอ้เหี้ย คือทำกับข้าวให้ด้วย คิดเอาแล้วกัน
คือรักยิ่งกว่าเกียร์
อืม คือไอ้
ไอเกมน้อยใจละ
ไอ้ที่เก็บ
เกมมาใจแล้ว
ไปอยู่ชะอำไอ้เหี้ยเด็ดยังมานอนบ้านอ่ะ
ใช่เหรอ
ไปอยู่เพชรอะไอ้เก็บย้ายไปอยู่เพชรอะ
โคตรชิวอะไอ้เหี้ย
แล้วแล้วแม่เด็ดแล้วแม่เด็ดอ่ะ
อยู่กับมึง
ปล่อยแล้ว แม่เด็ดปล่อยแล้วไม่ช้อยไม่ช้อย
เหมือนเหมือนเหมือนพอลลี่เลย
เออช้อยช้อยกับ
ไอ้ชอย
ไม่
ที่
เหมือนเหมือน
แม่เด็ดกับย่า
ช้อยช้อย ปู มัว
ย่าถูกกันไหมเอ้ยเข้ากันไหม
ถ้าเขาคุยคุยกันบ่อยอะไรเออ
เออคือเขาสนิทกันใช่ไหม
เออ
ก็ก็ว่าไอ้เหี้ยเด็ดนอนบ้านทุกวัน
อ่ะเปิดเรื่องวีฟังสักเรื่องไหมล่ะ
มีมีใครเคยเจอผีไหม
กูไม่เคยเจอ
ไม่เคย
ไอ้แวนเคยเจอผีปะ
เปิดแม่งเลย
ไอ้
ไม่เคยเจอ
ไอ้บ้านแล้วที่รีสอร์ทพอลลี่อะ
ยา อันนั้นมันเสียงเสียง
ฟังเฉย
เสียงห้องน้ำ ปิดเกียร์เกียร์
สวัสดีครับทุกคนครับ
หนึ่ง แอลซี
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
กลับไหมเนี่ย
หลอนตามสั่ง
เหมือนอาหารตามสั่งแบบนี้ป่ะ